อันนี้มีรถตำรวจเฮ้ย ขอโทษครับ ไม่เอาแบบนั้น เจอใครๆก็กลัวอย่างนั้นน่ะ เกมน่ากลัวจัง สวัสดีครับผมทุกคน สวัสดีจินเจอร์ทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดี คุณผู้ชมทุกท่านครับผม ผม Lawiz Ch เรียกสั้นๆว่า Lawiz ฮะ Virtual Streamer กระต่ายมีเขาผู้ที่มีอาชีพเป็นพ่อมด มาแล้วผู้เละ ดูจืดๆ จักรยานพังแน่เลย ใช่ สงสารน้องจัง อ๋อ น้องน่าจะโดนแกล้งที่โรงเรียนด้วยครับ มีการบูลลี่กันเกิดขึ้น อันนี้คืออะไรอ่ะหรอ Evil Spirit Hunting you can เอาออกมาแล้วก็ใช้โดยการกด Q มันจะสามารถ อ๋อ ป้องกันผีเหรอครับผม Use the make your way Big map change it make หุ้ย อ๋อ เหมือนเป็น เครื่องรางมากกว่าครับ เป็นเครื่องราง ตอนนี้เราต้องไป หาเงิน 400 เยน หาเงิน 400 เยน แล้วก็ ไปใช้บัส ไปใช้ งานรถบัสครับ เงินก็ต้องหา ผีก็ต้องหนี ใช่ไหมเนี่ย <laughs> บอกก่อนมีกี่ตัว โอเค อันนี้เป็นเศษเสี้ยวความทรงจำเราหรือเปล่า ในคืนนึงครับผมมี เป็นคืนที่ฉันนอนหลับ แต่ว่าแม่ของฉันเนี่ยกำลังทำโกโก้มาให้ฉันหรอ แล้วก็ฉันดื่มขึ้น มันช่วยทำให้ฉันหลับง่ายขึ้นหรือเปล่าครับ มันเป็นโกโก้ที่ดีมาก โกโก้ผสม เหมือนจะเป็นความทรงจำวัยเด็กของน้อง ผู้หญิงคนนี้แหละ ไม่เป็นไรนะครับ อย่างนี้ เฮ้ย เฮ้ย เสียง เฮ้ย โอ้ เลิกตามได้แล้ว ขอโทษ อย่าใบ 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 อ๋อ เรามีเครื่องรางกันผีอยู่นี่นะ <laughs> แล้วพี่ก็วิ่งซะสุดเลย ทำไมน้องเขายังตามเราอยู่ล่ะ ก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้ซะหน่อย หรือว่าพอเราไปทักนะ เราไปทักเขาผมว่าทำไมเรา ว่าไม่อยากกลับบ้านเหมือนกัน อย่าไปทักใครมั่วซั่วนะที่หลังน่ะ เดี๋ยวเขาตามขึ้นมา มีเสียงกระดิ่งด้วยครับ แต่ว่าแถวนี้มันเหมือนเมืองร้างเลย เดี๋ยวขึ้นไปบนรถบัสแล้วเจอเขาอยู่บนรถบัสนี่ไม่สนุกเลยนะ ใจเย็นลาวิใจเย็นใจเย็น โอ้โอเค Come on man มาครับ <laughs> ไม่กลัวแล้วผีน่ะ มีของดีอยู่กับตัวละ อ่ะหรือว่าเราต้องหาเศษเหรียญตามตู้400 เยนนี่ประมาณกี่บาทไทยครับเนี่ย ทำไมน้องโอ้ยนี่ไง bus stop อยู่นี่โอเคครับผมอุ้ยค่อยๆฟื้นก่อนฟื้นก่อนI don't have ฉันไม่มีเงิน ฉันต้องการเงิน400 เยนเพื่อกลับบ้าน โอเคเรา save ตังค์ก่อนครับ แอบขึ้นไม่ได้หรอ แบบหัวหน่อยอะไรเงี้ย โยนให้ก่อนไม่ได้สิ อันนี้มีรถตำรวจอุ้ย ขอโทษครับ <laughs> ไม่เอาแบบนั้น เจอใครๆก็กลัวอย่างนั้นน่ะ อ๋อนี่ไงเจอ100 เยนแล้วเรียบร้อย โอเคมีเท่าไหร่ครับผม มี100 เยนเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เหลืออีก มันขนลุกอะลาวินไม่ชอบอะ อย่ามานะไม่เอา ขอหาตังก่อน ตังก็ไม่มีอยู่แล้วเนี่ยยังจะเอาอะไรอีก กลับไปเลย เหลือ200 เยนเท่านั้น เราวิเห็นอะไรอ่ะ เราวิเห็นอะไรลงไปเนี่ย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอีก200 เยนอีก200 เยน รีบๆหารีบๆหา เข้าใจไหมเจอแล้วอีก100 เยนเดี๋ยวเราวิโอนให้เอาPromptPayมาครับเดี๋ยวเราวิโอนให้100 เยน100 เยนเหล็กโอเคเหล็ก100 เยนเท่านั้น เดี๋ยวเราวิโอนPromptPayให้เอาไหม จะได้จบเสียงมาเสียงมาเสียงมา อย่านะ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  โอ้ my god เป็นยังไงรอยเย็น ด้านหน้าแยกด้านหน้าต้องเป็นแยกรถบัส ใช่แล้ว โอเค เรียบร้อยครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม แล้วก็ ตอนนี้มีตังค์แล้วล่ะไม่งอละชิ save โอเค1 2 1 2 3โอเคหนูก็จะมีเหรียญ50นี่ไงเขามี400เยนแล้วเอาไป ไปที่ bus stop หรอครับ เอ๊ะ มันเป็นเครื่องหยอดเหรียญหรอ แย่ล่ะ อ๋อนี่ไงโอเคเราหยอดเหรียญไปปุ๊บ เรียบร้อยแล้วก็หยอดอีกเหรียญหนึ่งปุ๊บอ๋อบ้านเขาเป็นแบบเฮ้ย โอ้โห <laughs> ไม่น่ารักเลยนะ จำไว้นะจำไว้นะเดี๋ยวเราวิจะช่วยปลดปล่อยเอง ทำแบบนี้ไม่น่ารักโอ้โหเรามาจอดแบบนี้ มาจอดแบบนี้ โอเค save ครับ quest ของเราคือกลับบ้านนั่นเอง Get your home ตรงนี้มีศาลเจ้าด้วยครับ เอานี้เหรอ แย่ล่ะ ตอนนี้กันผีไม่ได้ ขวาร้ายซ้ายดี ซ้ายเป็นทางตันครับเรามาหาเงาเงานี้ก่อน ฉันวาดภาพ เกี่ยวกับ preschool หรอโรงเรียนก่อน ลงอ๋อเป็น preschool เนาะ and อันนี้ไม่ ว่ารู้ว่าฉันชอบอ๋อเหมือนบอกเกี่ยวกับการวาดรูปเนี่ยแหละครับ แล้วก็รู้ด้วยว่า อุ๊ย ตกใจหมด เป็นอะไรอ่ะ ไหวไหมไหวไหม อย่าไปอย่าไปอย่าไป เดี๋ยวเดี๋ยว ใครออกแบบอย่างนี้เนี่ย นี่มันเขาวงกตโอ้โหประตูบ้านไม่ใช่ อันนี้กันโจรเข้าหรอครับหรือว่ากันใครมา กันโจรหรือกันอะไรบอกกันก่อน โอ้ my god ด้านหน้าเลย มาทางนี้ดีกว่า อ๋อ ขอเคส อย่าดักหน้าผมโอ้ อะ มีคนสลบครับ โอ้ my god โอ้ แต่มีคนสลบตรงนี้นะ เขาสลบตรงนี้นะ เราจะไม่ช่วยเขาหรอ โอ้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  อ้าว เลิกตามได้แล้วเลิกตามเลิกตาม เลิกตามเถอะโอเคเลิกตามแล้วแหละ ตามได้แค่นี้ตามได้แค่นี้ คือไงหรอต้องใช้กุญแจหรอครับ Get your home Get the door <laughs> ปีนกำแพงไม่ได้หรอกำแพงแค่นี้เองอ่ะ <coughs> จะไม่ปีนกำแพงจริงๆใช่ไหม แล้วทำไมคุณผีเขาดักแต่ตรงนั้นล่ะ <coughs> อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ ตามติดชีวิตอย่างน้อยตามติดชีวิตฮะเสาไฟ เสาไฟเสาไฟโอเคเก็บกุญแจมาแล้วครับเรียบร้อย ไม่ได้กินลาวิทหรอกนะ มีกุญแจด้วย ไขประตู ทำไมทางกลับบ้านหนูมืดอย่างนี้ล่ะ <laughs> ไม่เอานะรีบย้ายบ้านเลย น้องไม่ได้นะครับกลับบ้านดึกๆแบบนี้อันตรายมาก เปี่ยวด้วย จำไหมโดดใส่ไม่โดด คือไงหรออันนี้ลาวินไม่เข้าใจครับ อุ้ยอันนี้บ้านเราหรือเปล่า ยังไม่ถึงอีกหรอบ้านอ่ะ <laughs> ทำไมบ้านเหมือนห่างไกลจัง ไม่เอาสิไม่ห่างไกลแบบนี้ เปิดประตูเข้ามา ดูลึกลับซับซ้อนมาก ตรงนี้ก็ไม่มีสินะ อะไร อะไร ฮะ ฮะ ลุกไปก่อน ตกใจ <laughs> นึกว่าเงาคนอีกแล้ว อันนี้อาจจะเป็น อย่าไปรู้สึกไม่ดีเลย เหมือน อุ้ย น้องโกรธมาก เวลาวินคนลุกแล้วว่า วิ่งไปครับอย่าหยุด วิ่ง เร็วอีก วิ่งทางตัน โอ้โอ้โอ้ โอ้ โกงมากอันนี้ไม่ได้เลย อย่างนี้เลยนะ ผ่านอย่างนี้เลยนะ อันนี้เราวิทย์คนอะไรผมอ๋อกลับบ้าน อุ้ย อ่ะ อ่ะ อ๋อ ไหวไหมเนี่ย เข้มแข็งไว้นะอีกนิดเดียวเอง อีกนิดเดียว เธอก็จะหลุดพ้นแล้วไปสักทีสิ โอ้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  โอ้ เลิกตามได้แล้วนะ มาแน่มาแน่ รถไฟรถไฟทำไงอ่ะ ทำไงทำไง โอ้เสียงแบบ เขาเจ้าเราตายเลยครับเนี่ย อย่าไปอย่าไปอย่าไปปล่อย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 เธอปล่อยเธอ ปล่อยเธอนะปล่อยเธอนะ โอเคปล่อยเธอนะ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  หยุดตามได้แล้ว แย่ล่ะเราไม่ต้องทำไงครับเนี่ย แย่ล่ะ มันต้องมีทางแน่เลยครับผมค่อยๆหาทาง สมาธิสมาธิ อุ้ย มึนหัวมึนหัว อุ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยโอเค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 สวยมากสวยมากสวยมากทางเดิมครับผมทางเดิมทางเดิม วิ่งยาววิ่งยาว วิ่งยาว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  แล้ว โอเค วิ่ง โอ้มืดมาก อ่ะ <laughs> Where is my home again? เป็นอพาร์ตเมนต์ครับเป็นอพาร์ตเมนต์ ทรมานมากเลยเนาะ35 เวชั้นที่2หรอ building ตอนนี้ guess you apartment <coughs> เราก็คิดว่าบ้านเป็นหลัง อ๋อ ไม่ใช่ครับผม บกอาศัยอยู่บนชั้น2และยากที่จะเห็นใบหน้าของเธอ จากที่นี่ฉันอาศัยอยู่ในอาคารตรงกันข้าม ชั้น2ตึกอาคารตรงกันข้าม แย่ละ <laughs> แล้วจะไปบอกให้เขาขึ้นไปชั้นที่4ทำไมเล่าตรงกันข้ามน่าจะเป็นฝั่งนี้ครับ อาคารนี้อาคารนี้ เกมบั๊กเหรอ อาคารนี้ฮะ โอเค แต่ว่า สรุปได้ง่ายว่าเขาบอกว่ามีเด็กผู้หญิงครับผมยืนโบกมือให้อยู่ที่ชั้นที่2ของตึกที่35แต่ว่าน้องผู้หญิงที่เราเล่นอยู่เนี่ยเขาบอกว่าให้ขึ้นไปชั้นที่4สิจะได้มองเห็นหน้ากันชัดขึ้นแล้วเขาก็บอกว่าฉันอาศัยอยู่ในตึกตรงกันข้าม ประมาณนั้นครับ แต่ว่า <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ อารมณ์ไหนบอกให้น้องเขาขึ้นไปชั้น4ทำไมไม่นัดเจอกันด้านล่างล่ะ มันควรจะแบบว่าอุ้ยเจอกันด้านล่างนะอะไรเงี้ย น่าจะโอเคกว่าไหมอ่ะ ทำไมเราต้องไปนัดเจอกันที่สูงล่ะ มันอันตราย เอ๊ะ ทำไมเข้าไม่ได้สักอันเลยนะ ใช่ผมตึกตรงกันข้ามชั้น35อุ้ย อ๋อ แป๊บนึงนะ เหมือนว่า เราไม่ต้องไขหรือเปล่าครับ เราแค่ขึ้นไปชั้นที่4แล้วก็ ตึกที่เห็นชั้น35เราคิดว่าตึกนี้แล้วเราก็มองขึ้นมาชั้น4น่าสนใจ น่าสนใจมากๆ มันจะมีตึกตรงกันข้ามเยอะมากเลยครับ อันนี้ก็อีกตึกหนึ่งที่เป็นตึกตรงกันข้ามกัน แต่ว่าเป็นชั้นที่อันนี้ เอ๊ะ น้องเขาอยู่ชั้น2หรอ ออกมาให้ดูหน่อย เร็ว ออกมา มา อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า โอ้โอ้แสงจ้าเหลือเกิน เป็นอะไรอ่ะ เหมือนจะเหนื่อยครับ วิ่งมาเยอะเหนื่อยแน่นอน ยังไม่จบอีกเหรอ เปิดประตูเข้ามา อาบน้ำอาบน้ำไม่ได้ นี่ไงห้องน้ำ เข้าห้องน้ำไหมครับไม่เข้าหรอ บ้านโอ้โหบ้าน อพาร์ตเมนต์ยังน่ากลัวขนาดนี้ มีแก้วกาแฟแล้วก็มีที่นอนนอนนะจะได้ฝันดี <laughs> จบสักทีขอร้อง ใช่ครับ มันจะจบไหมนะ สวัสดีมาทันไหมไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าทันไหมแบบ จุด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  แม่ อ่ะ Where are you coming back I feel lonely เมื่อไหร่แม่จะกลับมาฉันอยู่คนเดียว แบบ ฉันเหงาอะไรอย่างงี้ครับผม สรุปแม่คือผีที่ไล่เรา ว่าน่ะมันจะหักมุมอย่างนั้นเหรอ เหงาเหลือเกิน ไม่มีแล้วด้วย หรือว่าน้องเราหล่อนไปเอ้ยนี่ไงไม่ใช่แปลกๆเราวินไม่เปิดประตูได้ไหมอ่ะ ใช่แม่หรือเปล่า ใช่แม่หรือเปล่า ไม่ใช่แน่เลย อย่าไป ต้องซ่อน ซ่อนเท่านั้น อย่านะ อย่าบอกนะว่า ผีที่ไล่คือแม่เราอ่ะ อย่าบอกนะว่า เสียงใกล้เข้ามาแล้วด้วยครับ อาจจะตามที่คุณคิมพูดมาก็ได้ครับ โอเค number one ตามกันขนาดนี้ที่คิดว่าจริงๆแม่อาจจะเป็นผี แต่เราไม่รู้ ถ้าไม่เผชิญหน้าก็ไม่รู้ครับ การยอมรับความจริงเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุด มาดูกันว่าความจริงจะเป็นยังไง นี่คือห้องของฉัน ฉันค่อยๆมองดูประตูที่เปิดอย่างช้า นั่นคือแม่ใช่ไหม แม่มาแล้ว วาย ทำอะไรอยู่ I look down and see my butt arm and เลือดมันเลอะที่เตียงแล้วก็แขนของฉัน ฉันมองดูที่แขน เหมือนแม่เราตะโกนแบบว่าตกใจเข้ามาเจอเขาผมว่าทำไมเราทำอะไรอยู่อะไรประมาณนี้ฮะ มัมกลับมาที่ห้องแล้วก็ทำแผลให้ฉัน หืม I can help us run this you do to yourself. Why you do this? Mom is never look เหมือนว่าแม่Do you have a bad day? Yeah. Is your mother? Oh my god. Take photo from here I เดี๋ยวสรุปให้ครับ Strong with kind and made โอเค I'm sorry I'm very sorry ฉันขอโทษจริงๆ และฉันก็กอดเขา แล้วก็ร้องไห้ไปด้วยกัน I love you Rain ฉันรู้ ผู้หญิงคนนั้น ต้องพยายามบอกฉันอะไรสักอย่างครับผม Something Oh my god ภาษามาก <laughs> But I'm okay I can say that now ฉันไม่สามารถบอกตอนนี้ได้ ฮ่า ลิขสิทธิ์โอเคครับ เดี๋ยวสรุปย่อๆให้ฟังละกัน สรุปว่าผีเนี่ย เราคิดว่า ไม่น่าใช่แม่ของเราครับผม เพราะว่าแม่ของเราเนี่ยเพิ่งกลับมา แล้วพอตอนเรา เรื่องนี้มันเหมือน ในสุดจบแล้วใช่ ก็คือเหมือนเรื่องนี้มันจะพยายามสอนเรามากกว่าครับผมว่าตอนแรกน่ะ ตัวนางเอกของเราน่ะ ไม่ต้องการที่จะกลับบ้านครับผม แต่ท้ายที่สุดแล้วเมื่อเรา เขาเรียกไงนะจมปักหรือว่าจมดิ่งสู่ความ เหงาก็แล้วกัน หรือว่าความล้มเหลวความกลัวอะไรสักอย่างผม เราต้องการใครสักคนที่คอยมา ช่วยเหลือเกื้อกูลหรือว่าฟื้นฟูจิตใจของเรา นั่นเองครับผม ซึ่งในตัวเกมอาจจะสื่อถึงแม่ผู้ซึ่งเปิดประตูเข้ามาหาลูกในยามที่ลูกกลัวครับผม แล้วก็คอยรักษาบาดแผลของลูกให้อะไรทำนองนี้ครับ ก็ถือว่าจบดีแล้วก็ได้ข้อคิดพอสมควรเนาะ <laughs> ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ งั้นก็ตามธรรมเนียมเดิมครับผม 3 2 1 แปะมือ แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ครับ ขอบคุณมากเลยนะ บ๊ายบาย